โอเคครับก่อนอื่นก็ต้องกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม FC Mobile ปี สองพันยี่สิบหก นะครับผมก็คือเป็นเวอร์ชันอัปเดตใหม่คลิปนี้อาจจะช้าหน่อยนะทุกคนเพราะว่าเมื่อวานติดธุระนะครับผมก็คือเดี๋ยวสำหรับอัปเดตนี้ผมจะมาบอกนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะผมคร่าวๆที่ มันจะ พอสำคัญและผมพอรู้นะทุกคนก็คืออันดับแรกทุกคนน่าจะเห็นแล้วว่ามีอะไรนะครับผมนั่นก็คือตรานะครับผมซึ่งไอ้เจ้าตาตัวเนี้ยนั่นก็คือแบบเป็นเลเวลที่แบบ มีทั้งหมดสามเลเวลนะครับผมที่คอยเพิ่มให้นักเตะตัวนั้นนักเตะก็คือเป็นนักเตะนี้ ของอ่าการฉลองครบรอบสองปีซึ่งผมมีแค่เจ็ดตัวนะครับผม สำหรับนักเตะตรงนี้ ประมาณนี้นะครับผมโอเค ก็คือมันจะเพิ่มเลเวลหนึ่งเนี่ยจะเพิ่มการยิงลูกไกลห้าแล้วก็เส้นโค้งเป็นปั่นโค้งหรือเปล่าห้านะครับผมแล้วก็ประกบตัวห้า แล้วก็เพิ่มขึ้นมาอีกห้านะครับผมสำหรับเลเวลสองเลเวลสามก็เพิ่มขึ้นมาอีกห้าก็คือสิบห้านะครับผมแล้วก็ โอ วี อาร์ ของทีมนะครับผมจะเพิ่มอีกหนึ่งนะครับผมโอเคแล้วก็กลุ่มตรงนี้ นะครับผมเป็นแบบคล้ายๆแบบเขาเรียกว่าอะไรวะทุกคน ของขวัญวันครบรอบนะครับผม ก็คือจะเป็นสามประสานอะไรพวกนี้นะครับผม โอเค นะครับแล้วก็คำสั่งไร้เสียงอะไรพวกนี้ นะครับผม โอเคพวกบูธพวกอะไรก็ประมาณนี้นะผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ที่อัปเดตเข้ามาใหม่นั่นก็คืออ่า แผนการเล่นนะอีกอย่างหนึ่งที่อัปเดตเข้ามาใหม่ก็คือแผนการเล่นทุกคนเห็นเลยปะหน้าตาตรงนี้เปลี่ยนแล้วก็ตรงรูปบวกด้านซ้ายนี่ก็คือใส่อ่าตานะครับผมให้กับนักเตะของเรานะทุกคน นี่หน้าตาอะไรก็เปลี่ยนไปนะครับผมโอเค แล้วก็ เป็นประมาณนี้นะครับผมแผนที่อัปเดตเข้ามาใหม่ก็จะมี นี่เลยทุกคน ห้าสี่หนึ่ง Defense นะครับผมแล้วก็สามสี่สองหนึ่งนะครับผมสามหนึ่งสี่สอง สี่สามสองหนึ่งแล้วก็สี่สองหนึ่งสามแล้วก็มีอะไรอีกวะผมลืมแล้ววะแต่แผนนี้คนน่าจะใช้เยอะนะครับผมสำหรับสี่สามสองหนึ่งนะครับผมใช่ผมก็ว่าน่าสนใจน่าน่าใช้อยู่นะทุกคน น่าสนใจเลยแหละสำหรับแผนนี้นะผมแต่ผมก็ใช้แผนเดิมนะครับผม สำหรับแผนนี้เพราะว่านักเตะเราซื้อมาทำสำหรับแผนนี้กันนะครับผมแล้วก็ทุกคนเข้ามาเนี่ยไม่ต้องตกใจนะอย่างว่าเฮ้ยซื้อขายนักเตะอะไรยังไงเอาตลาดออกหรือเปล่าหรืออะไรยังไงไม่ใช่นะผมก็คืออยู่ตรงนี้ กดเข้ามาตรงนี้ปุ๊บนี่ไงเห็นปะตลาดอยู่บริเวณด้านซ้ายมือก็คือปกติมันจะเป็นนักเตะเราตรงนี้ใช่ปะแต่นี่ไม่ใช่แล้วทุกคนก็คือเป็นตลาดนะครับผมแล้วกดเข้าไปก็ สามารถซื้อขายนักเตะได้ตามปกตินะครับผมราคาก็เหมือนเดิมนะครับผมไม่ค่อยมีอะไร ลดนะทุกคนเดี๋ยวอ่า เราต้องลองดูอีกรอบหนึ่งว่าว่าพวกแบบ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยหก อะไรพวกนี้ราคาขึ้นหรือเปล่านะผมลองดูนะทุกคน ราคาแบบเราพอจะเก็งกำไรกินได้ไหมอะไรประมาณนี้นะผมเนี่ยอย่างตัวเนี้ย ก็สามารถเก็งกำไรได้นะครับผมถ้าเห็นป่ะคนซื้อบานเลยอ่ะสิบห้าคนนะครับผมการสั่งซื้อก็คือรอเก็งกำไรกันนะครับผม ทุกคนก็สามารถ ทำได้นะครับผมสำหรับสูตรนี้ก็ต้องมีทุนเยอะหน่อยนะครับผมเพื่อเก็งกำไร นะจ๊ะ โอเค อืม แล้วสิ่งต่อมาที่อัปเดตเข้ามาน่ะเหรอ เอ่อ คือนี่การแลกเปลี่ยนนะครับผมนี่ก็คือ การแลกเปลี่ยนเพิ่มแรงเออผมลืมไปได้ไงวะเนี่ยเพิ่มแรงก็คือสำหรับอ่า ตรงแลกเปลี่ยนเนี่ยมาร์เคหนึ่งตัวจะได้ แต้มเนี่ยแต้มนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยแต้มนะทุกคนสำหรับมาร์เคหนึ่งตัวนะครับผมก็คือถ้าเราเล่นเลื่อนแรงปกติเนี่ย ทุกคนเห็นป่ะเลื่อนแรงปกติคือรางวัลเนี่ยมันจะเป็นมาร์เคใช่ป่ะแต่นี่มันเปลี่ยนแล้วนะครับผมมันเปลี่ยนเป็น เป็นแต้มนะครับผมนี่ แต้มหนึ่งร้อยแต้มเห็นไหมทุกคน กดรับทั้งหมดมันก็รับได้นะครับผม นี่เห็นปะ รับรางวัลอะไรประมาณนี้คือผมมีทั้งหมดสิบหกแพ็คอะ ก็คือรับรอเลยอะรางวัลย้อนหลังนะครับผมก็คืออย่าลืมกดรับนะไม่ใช่ว่าเล่นแบบต่อไปแล้วมันค่อยได้รางวัลมันมันก็ใช่แต่นี่คือเรารับย้อนหลังเพราะว่าเรารีแรงอะเราไม่ได้ตกลงไปแรงสุดท้ายนะครับผมเราก็ต้อง มารับย้อนหลังนะทุกคน ไม่มีแจกเพชรเลยนะครับผมมีแค่ตัวยิบยิบย่อยๆนะครับผมประมาณนั้น นะทุกคนนี่แล้วก็ตัวมีตัวร้อยเจ็ดด้วยนะครับผมแล้วก็มีแต้มห้าสิบ นี่เป็นมาร์เคตัวเก่าปะ ไอแปดสิบเอ็ดอะ โอ วี อาร์ แปดสิบเอ็ดนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมขอรับก่อนแป๊บนึงนี่มีนักเตะแอตเลติโกมาดริดตามหมีด้วย นี่นะครับผมก็คือกดรับย้อนหลังเนี่ยเป็นแต้มหนึ่งร้อยแต้มนะครับผม ประมาณนี้นะทุกคน อันนี้ผมรอ ขึ้นแรงม่วงนะครับผม ก็คือการอัปเกรดตีเม็ด อาร์ ผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งเอาแล้วมาสอนอะไรเนี่ยใจเย็นนุ่ม โอเคโอเคใจเย็นใจเย็น นี่ก็คือใส่ได้นะทุกคน เนี่ยติดตั้งเห็นปะ บวกบวกมาแล้วนะครับผมสำหรับแม็กโทมิเนผมสามารถใส่แม็กโทมิเนได้ด้วยนะครับผม เนี่ย นะครับผมก็คือจะมี skill อะไรปกติเลยนะทุกคน ก็คือการอัปเกรดเนี่ยไม่ต้องตีเม็ดแล้วนะครับผมสำหรับการฝึกให้แบบ เลเวลสูงขึ้นเห็นปะ อันนี้ผมสามารถอัพถึงสามสิบได้เลยนะครับผมไม่ได้แบบต้องรอเม็ดก็คือเม็ดมันจะมาเพิ่มแค่อ่า พวกเนี้ยพวก skill นะครับผมแต้มการรับรู้อะไรพวกนี้นะครับผมใช่นะทุกคนประมาณนี้นะครับผม แล้วก็การตีบวกการเพิ่ม rank อ่าอีกอย่างหนึ่งก็คือการเพิ่ม rank นะครับผม อย่างเนี่ยผมจะตีมาเควสเนี่ยขึ้นเม็ดส้มนะครับผม ก็คือใช้แต้มอยู่ที่เจ็ดร้อยแต้ม ตอนนี้ผมพอแล้ว ก็คือโอกาสติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ทุกคนถ้าแต้มถึงก็คือโอกาสติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แต่สำหรับแต่ละตัวมันไม่เหมือนกัน อ่ะ เจ็ดร้อย อ่ะ ลังอย่างดังขึ้น ร้อยสิบสาม อ่ะ เม็ดส้มอ่ะ หกร้อย นี่นะครับผม มันแล้วแต่ โอ วี อาร์ ด้วยนะทุกคน ประมาณนั้นนะครับผม สำหรับนี่ อ่ะ เดี๋ยวผมลองเม็ดเขียวให้ดู เม็ดเขียวที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับผม ก็คือผมตีไปกลมๆนั้นทุกคน พัน น่าจะพันแต้มได้นะครับผม มาร์เคสิบตัว ก็เท่ากับมาร์เคสิบตัว ก็ขึ้นเม็ดแดงประมาณนั้นนะครับผม น่าจะประมาณพันแต้มนะทุกคน การตีเม็ดก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูแอนิเมชันในเกมกันสักนิดสักหน่อยนะครับผมว่าการเปิดโหมงการอะไรยังไงจะเป็นยังไงหรือเปล่านะครับผม โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมกันเลยครับผม โอเคทุกคนนี่ก็คือแอนิเมชันตอนเริ่มเกม โอ้โห หน้าบอร์ดเปลี่ยนใหม่ว่ะทุกคน แล้วก็บอกแผนด้วย แล้วก็ตรงนี้ โอ้ หน้าบอร์ดก็ถือว่าสวยงามเลยนะครับผม โอเค แล้วก็มีแอนิเมชันก่อนเคลียร์บอลด้วยนะครับผม ฝ่ายตรงข้ามเป็นฝ่ายเริ่มเคลียร์ก่อน โอเค นี่ไง ตัวอ่าสกอร์แล้วก็บอร์ดเวลาเนี่ยใหญ่ขึ้นด้วยนะครับผม มองชัดขึ้นนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมลองสักพักหนึ่ง test ก่อนการส่งการวิ่งนะครับผม ปึ๊บ แม็กเกเกอร์ ส่งไป ฟอร์ดเบิร์ก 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 ฟอร์ดเบิร์กทำไง ฟอร์ดเบิร์ก ส่งมาที่ แม็กเกเกอร์ ยิงไม่ได้นะครับผม ดูเหมือนแบบ speed เกมมันดูเร็วๆขึ้นหรือเปล่าทุกคน แล้วก็เหมือนเราควบควบคุมง่ายกว่า patch ก่อนนู้นนะ เท่าที่ผมมองมานะ เนี่ยมาเควสสกัดจิ้มบอลส่งติดจิ้ม เฮ้ยทำไมมันจิ้มได้ง่ายอย่างวะ เห็นปะเนี่ยโดนจิ้มอีกแล้ว แล้วจิ้มฝั่งเขาก็ได้ เหมือน มันทำให้ เอ ไอ ไม่รวนด้วยมั้ง ถ้าถ้าผมมองไม่ผิดนะ อ่า ลองดู มาที่คันโตนาอ่าคันโตนามาที่นี่ พยายามซัดเต็มข้อก็ยังไม่ได้นะครับผม แต่ speed เกมที่เห็นได้ชัดคือ speed เกมไวขึ้น แม็กโทมิเนแย่งได้ โดนสไลด์ไม่ได้ ฟาดเบิร์ก คันโตนา คันโตนาทำไง คันโตนายกมาที่ดอกบา ดอกบาโขก โอ้โห หลุดกรอบ นี่ไง ลูกโขกแบบเนี้ย โคตรแบบอันตรายขึ้นเลยนะสำหรับ patch นี้ผมว่ากองหน้าตัวสูงๆอะน่าจะมีสิทธิ์อยู่ในทีมแล้วก็เป็น meta ของ patch นี้เลยนะทุกคน อย่างอ่าตัวที่หมดกระแสไปตอนนี้ที่คนไม่ค่อยใช้กันก็คือฮาแลนด์นะครับผม ดาวยิงซันโวพรีเมียร์ลีกนะครับผม ฤดูกาลที่แล้วหรือเปล่านะครับผม หรือฤดูกาลก่อนนี่แหละนะครับ ก็คือ patch นี้น่าจะกลับมา เพราะว่านักเตะตัวสูงๆอะน่าจะแบบมาแล้วก็โดนเปิดโหม่งกันบ่อยขึ้นนะครับผม โอเค จังหวะนี้หลุดเดี่ยวมา ฟอร์ดเบิร์ก ฟอร์ดเบิร์ก ฟอร์ดเบิร์กพยายามตวัด โอ้โห ยิงไม่ได้ แล้วก็ตอนยิงอ่ะ มันจะมีสกอร์ขึ้นด้วยมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะทุกคน เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะยังไงนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ผมก็กด rank มาด้วยนะครับผมอาจจะตึงๆมือนิดหน่อยนะครับผม โอเคฟอร์ดเบิร์กคันโตน่า เนี่ยเห็นปะมันเหมือนมัน smooth ขึ้นเว้ย มันจะทำ smooth ตัวเกมให้มัน smooth ขึ้นอ่ะ อืม น่าจะประมาณนี้ แล้วก็ปั่นโค้งๆติดบล็อกอีก โอ้โห แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือบอลกระชอกเนี่ย แล้วก็การจิ้มบอลเนี่ย จิ้มได้ง่ายขึ้นนะครับผม แล้วก็ทำให้ smooth ขึ้นแล้วมัน มันไม่อึดอัดอะเวลาเล่นนะครับผม มัน มัน มันไม่ได้อึดอัดนะทุกคน โอเค หมดครึ่งแรก โอเค จังหวะนี้เกือบหลุดเดี่ยวนะครับผม โอเค จบไปนะครับผม ก็ gameplay น่าจะเร็วขึ้นแล้วก็เล่นง่ายกว่า patch เก่านะครับผมที่ผม มองมองมา โอเค อี พี นี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน